มาทดสอบกันค่ะว่าอ่านคำศัพท์กลุ่มนี้ถูกต้องหรือยังนะคะ ครูหนุนทำคลิปไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านและคำแปลนะ ถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็สามารถจะย้อนกลับไปดูได้นะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองอ่านดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูหนุนเฉลยนะว่าออกเสียงถูกหรือยังนะ ดูที่ตัวแรกกันตัวนี้ค่ะ ออกเสียงยังไงเอ่ย tough tough แปลว่ายากนะคะ แปลว่าเออลำบากอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมสองค่ะ though though ถูกหรือเปล่านะ แปลว่าแต่นะคะคำที่สามค่ะ through through ถูกไหมคำนี้นะคะ คล้ายกันกับเมื่อกี้เลย throughout throughout นี่คำนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ thorough thorough ถูกปะคำนี้ taught taught แปลว่าสอนเป็นเวอร์ช่องสองนะคะอ่ะคำสุดท้ายแล้วค่ะ อ่านยังไงนะ thought thought เป็นคำนามแปลว่าความคิดนะคะ แต่ถ้าเป็นกริยาก็จะแปลว่าคิดที่เป็นเวิร์บช่องสองคืออดีตนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในเจ็ดคำนี้เนี่ยถูกทุกคำหรือยังคะ ถ้ายังไม่ถูกทุกคำไม่เป็นไร ย้อนกลับไปลองฝึกออกเสียงใหม่ดูนะคะ ถ้ายังไม่รู้ความหมายหรืออยากดูนะคะครูหนุนทำคลิปเอาไว้แล้วกลับไปดูได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครูหนุนจะเอาคำศัพท์กลุ่มนี้มาพร้อมกับประโยคตัวอย่างนะคะ จะได้รู้ว่าใช้ยังไงบ้างนะ พิมพ์บอกหน่อยสิคะว่าถูกกันกี่คำคะที่ออกเสียงไปจำความหมายกันได้ทั้งหมดทุกคำหรือยังคะ คนที่ถามครูหนุนเรื่องของคอร์สภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้มีมินิคอร์สตรงนี้นะคะ เป็นซีรีส์นะคะ ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนสามารถที่จะฝึกออกเสียงตามครูได้ทุกคำเลยค่ะ แล้วก็มีประโยคที่ใช้จริงใช้ได้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าสนใจก็สมัครได้เลยนะ
ภาษาอังกฤษสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้น เริ่มจากศูนย์เลยก็เรียนได้นะคะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงคำศัพท์ไม่ค่อยมีออกเสียงไม่ค่อยถูก คอร์สนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนสะสมคำศัพท์ ฝึกออกเสียงได้อย่างถูกต้อง เน้นประโยคภาษาอังกฤษหลากหลาย ใช้บ่อยใช้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ มาเรียนภาษาอังกฤษสนุกๆกับครูหนุนกันค่ะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือมีพื้นฐานมาบ้าง แต่ว่าลืมไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้ บางครั้งไม่มั่นใจในเรื่องของการออกเสียง การแต่งประโยคต่างๆ คอร์สนี้นะคะ จะช่วยให้นักเรียนมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะครูหนุนจะสอนออกเสียงอย่างชัดเจนทุกคำและทุกประโยคเลยค่ะ พลาดไม่ได้นะคะกับคอร์สพิเศษคอร์สนี้ ราคาก็พิเศษด้วยนะคะ ลงเรียนกันได้เลยค่ะ มาเรียนภาษาอังกฤษสนุกสนุกกับครูหนุนนะคะ แล้วจะชอบภาษาอังกฤษยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ คิดจะเรียนภาษาอังกฤษต้องคิดถึงครูหนุนนะ เจอกันในคอร์สค่ะ ครูหนุนเองจ้า Noonny English
ไว้เจอกันคลิปหน้าหรือในไลฟ์นะคะ มาเรียนภาษาอังกฤษครูหนุนกันค่ะ บาย.